ปัจจุบัน อสังหาริมทรัพย์ที่เขาค้อเติบโตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะสภาพแวดล้อมที่สวยงาม น่าอยู่ อากาศที่เย็นสบายตลอดปี รวมถึงความสะดวกสบายในการเดินทาง และการใช้ชีวิตในปัจจุบัน ทำให้ผู้ที่ได้มาสัมผัสมักชื่นชอบ และอยากจับจองเป็นเจ้าของ โครงการที่ดินเขาค้อเฟสสอง ที่ดินแปลงใหญ่ขนาด สามสิบสี่ ไร่ ในบรรยากาศธรรมชาติ โอบล้อมด้วยขุนเขา เย็นสบาย อากาศบริสุทธิ์ มองเห็นวิวภูเขา และวิวกังหันลม แบบ สามร้อยหกสิบ องศา เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังหาที่ดิน เพื่อการลงทุนที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีในอนาคต เพราะด้านหน้าแปลงมีถนนตัดผ่าน หน้ากว้างกว่า สิบแปด เมตร ซึ่งเป็นถนนที่กว้างที่สุดในโซนนี้ เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของเมืองในอนาคตอันใกล้ ด้านหลังแปลงติดฝายกั้นน้ำ ในคลองมีน้ำไหลตลอดปี ทำให้พื้นดินในแปลงนี้อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่ง ด้วยราคาพิเศษเช่นนี้ ท่านก็สามารถเป็นเจ้าของได้ เรียนเชิญนักลงทุนทุกท่านที่มองเห็นโอกาสมาสัมผัสเยี่ยมชมด้วยตัวท่านเอง